ว้าว ว่าจะมาทำสาวมะเขือเห็นผักชีแห้ง กลายเป็นเราได้พันธุ์เม็ดผักชีไปด้วยนะคะเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดมากเลยจ้ะป้าก็จะมาขยี้ลงแบบนี้เลย เขางอกก็คือกำไรเขาไม่งอกก็ไม่เป็นอะไรนี่เราก็จะมาถอนแล้วก็มาทำแบบนี้เลย จะทำสาวมะเขือค่ะวันนี้ ทำสาวมะเขือไปแล้วก็ดูแลต้นมะละกอไป ทำสาวมะเขืออย่างไรป้าก็จะเอาใบที่เหลืองๆเขานี่นะคะ ออก ออกแบบนี้นะคะ เอาออกแบบนี้เลย ให้เขา ให้เขามีความโปร่งอะค่ะ อุ้ยตรงนี้มีมี พริกงอกด้วยค่ะ นี่อาจจะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ จะเก็บไว้แบบนี้แหละค่ะ นี่เลย <coughs> ขออภัยค่ะ โอ้เนี่ยค่ะ นี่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  นี่ดูสิคะเนี่ย ว้าว เม็ดผักชี มันโอเคมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ป้าจะไม่ได้ถอนหญ้านะคะ ป้าจะกบไปแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็ตัดออก ตัดออกทำให้ตรงนี้โปร่ง ทำให้ตรงนี้โปร่ง หญ้าก็ตัดออกแบบนี้ นี่คือการทำเต๋ามะเขือนะคะ ของป้าเนาะ ไม่ได้ยากอะไรเลยเพราะป้าจะไม่ได้ถอนอะไรออก แล้วป้าก็จะเอา นี่เลยดินหมักแล้วก็ เปลือกไข่คั่วเอามาให้อาหารเขาก็จะเป็นแคลเซียม เพื่อที่ทำให้พืชของเรางอกงามนะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะเอาดินลงไปเลย ทำแบบนี้เลยจ้ะ นี่คือการทำสาวแล้วก็ให้อาหารมะเขือแล้วก็เราก็จะได้เม็ดผักชีที่เราโรยไปเมื่อกี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ได้นี้เลยพริกกะเหรี่ยงมางอกเองค่ะ ทำให้หมด เสร็จแล้วเห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำซาวข้าวมาลด จบขบวนการ ทำสาวมะเขือ นะคะ เพียงเท่านี้เราทำทุกวัน วันละหนึ่งอย่าง เราก็ได้วันละหนึ่งอย่าง ถ้าเราทำทั้งหมดสามสิบวันเราก็ได้สามสิบอย่างมันคือแบบ สุดสุดยอดมาก ไปทดลองทำดูนะคะทำแบบป้าก็ได้ไม่มีเวลา เราปลูกทิ้งๆไว้แล้วเราก็มาดูแลที่หลังได้ เราสามารถตกแต่งได้ให้อาหารเขาแล้วเดี๋ยวเราก็ได้รับประทานลูกนะคะ นี่ก็มีจะมีลูกเล็ก ๆ แล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้รับประทานลูกนี่เขากำลังจะออกดอกนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ